เพื่อนๆคนไหนที่ชอบเกมมือถือแนวอนิเมะกันบ้างคะ หรือว่าชื่นชอบการ์ตูนอนิเมะเรื่องไหนเป็นพิเศษไหม ซึ่งในวันนี้นะคะแอดมินได้รวบรวมเกมมือถือนะคะ แนวอนิเมะหรือมังงะที่น่าเล่นที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ที่บอกเลยว่าแต่ละเกมนั้นมาพร้อมด้วยภาพสวยอลังการ ที่ทุกคนไม่ควรพลาดและก็ต้องมีติดมือถือกันไว้เลยค่ะ ซึ่งทั้ง สิบ อันดับจะมีอันไหนที่น่าเล่นกันบ้างนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปรับชมกันตอนนี้เลย ไปเลยค่ะ let's go โดยเรามาเริ่มกันด้วยที่ตัวเกมแรกนะคะ มีชื่อว่า Black Beacon เกมนี้นะคะจะเป็นเกมมือถือแนวต่อสู้นะ ที่ก็จะให้ผู้เล่นนะคะได้จัดทีมโรนันเจียน ด้วยตัวละครเพียง สาม ตัว ซึ่งสามารถสลับกันออกมาต่อสู้ด้วยระบบ คิว ที อี แล้วก็การทำคอมโบสุดมันได้ และตัวเกมนี้นะคะก็ยังมีกราฟิกในสไตล์อนิเมะที่สวยงาม และก็น่าตื่นเต้น ไม่ว่าจะเป็น cutscene นะคะที่มีบทพากย์เสียง หรือจะเป็น art style ที่เป็นภาพนิ่งก็ถือว่าเป็นเกมที่ taste ดีระดับหนึ่งเลยนะ นอกจากนี้ก็ยังจะได้สนุกกับการพัฒนาตัวละครที่มีหลากหลายสไตล์ จัดทีม คิดกลยุทธ์คอมโบ ด้วยตัวละครที่มีอยู่ผ่านด่านเนื้อเรื่อง บอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบเกมแนวอนิเมะที่มีเนื้อเรื่องเข้มข้นนะคะ ต้องตัวเกมนี้เลย สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ค่ะ
<laughs> I'm ready.
ต่อมากับเกมที่เป็นยอดนิยมมากๆนะคะสำหรับแนวอนิเมะนะ ก็จะเป็น Solo Leveling นะคะ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะว่าตัวเกมนี้เป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ที่ผสมผสานระบบของเกมกาชามือถือเข้ามาด้วย ภายในเกมก็จะมีเนื้อเรื่องที่เป็นในสไตล์มังฮวาแบบเป๊ะๆ ถ้าใครเคยอ่านมังฮวาเรื่องนี้มาก่อนนะคะ รับรองว่าอินกว่าเดิมแน่นอน ภายในเกมนอกจากที่เราจะเล่นเป็นซองจินอูแล้วนะคะ เราก็ยังสามารถเล่นเป็น hunter คนอื่นที่จัดทีมได้ก็จะมีระบบ คิว ที อี เหมือนกันนะ ที่ก็จะสร้างความสนุกตื่นเต้นให้กับการต่อสู้ มาพร้อมด้วยระบบธาตุ อาวุธ พัฒนาตัวละคร เลือกอัพ status เลือกติดตั้ง skill พัฒนาอุปกรณ์สวมใส่ และก็อื่นมากมาย ตามที่เกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มีกันเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาด ภาพสวยงามอลังการสุดๆค่ะ
This will be your prey.
ใครที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่อง Bleach บ้างคะ ต้องมาดูตัวเกมนี้เลย ชื่อว่า Bleach Brave Soul ซึ่งตัวเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้จาก Bleach นะคะ ซึ่งก็จะออกมาในรูปแบบเกมแอคชั่นสุดมัน ระหว่างยมทูตกับ Hollow ซึ่งเรานะคะจะได้ควบคุมตัวละครของเราที่ชื่อว่าอิจิโกะออกตะลุยเนื้อเรื่องลึกลับของการต่อสู้ระหว่างยมทูตแล้วก็ Hollow ซึ่งการดำเนินเนื้อเรื่องของเกมนี้นะคะเรียกได้ว่าเหมือนได้ดูอนิเมะเรื่อง Bleach มาอีกครั้งเลยทีเดียวค่ะ ภาพในเกมก็ถูกออกแบบด้วยกราฟิก cel shade ซึ่งทำให้ภาพตัวละครออกมาคล้ายกับแอนิเมชันมากๆ ยิ่งผสมกับภาพแอนิเมชันในเนื้อเรื่อง เสียงดนตรีและก็เสียงตัวละคร ยิ่งเพิ่มความอินนะคะ แล้วก็ความสนุกมากยิ่งขึ้นนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอนิเมะนะคะในตำนานเลยก็ว่าได้ ใครที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้ไม่ควรพลาด
えーっと。
ต่อกันอันดับ สี่ กันเลยนะคะ ชื่อว่า Re:Zero เกมนี้ก็เป็นเกมแนว Strategy อาร์ พี จี ที่เราจะสามารถกำหนดผลลัพธ์ของเนื้อเรื่องได้โดยตัวเลือกที่เราเลือกเอง ก็จะมาด้วยระบบ Interactive นะคะ Storytelling รูปแบบการเล่นเราก็ต้องจัดทีมเราตัวละครในอนิเมะเรื่อง Re:Zero หรือชื่อไทยที่เรารู้จักกัน Reset ชีวิตฝ่าวิกฤตต่างโลกให้เรียบร้อย จากนั้นก็ตะลุยไปใน dungeon เพื่อกำจัดศัตรูแล้วก็ดำเนินเนื้อเรื่องพร้อมทั้งเลือกเส้นทาง แล้วก็จุดจบของเนื้อเรื่องด้วยตัวเองนะคะ gameplay หลักนะคะก็จะมี สอง รูปแบบด้วยกันนะ รูปแบบแรกก็คือการจัดทีมแล้วก็ตะลุย dungeon เพื่อกำจัด monster ให้หมด และรูปแบบที่ สอง นะคะก็คือการต่อสู้แบบ turn-based เอาเป็นว่าใครที่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้นะคะ ต้องไปจัดกันแล้ว ลองดาวน์โหลดเล่นกันดูได้นะสำหรับอันดับ ห้า ก็มาฝากอนิเมะแนวกีฬากันบ้างนะคะ กับ Haikyuu Touch the Dream เกมมือถือจากมังงะและก็อนิเมะสุดฮิตอย่าง Haikyuu คู่ตบฟ้าประทาน โดยตัวเกมก็จะเป็นแนววางแผน จัดทีมวางกลยุทธ์เพื่อเอาชนะฝ่ายตรงข้าม สิ่งที่โดดเด่นในเกมนี้นะคะ ก็คือสไตล์กราฟิกตัวละครแนวจิบิสามมิติแสนน่ารัก ที่ออกแบบมาให้ผู้เล่นนะคะได้เอ็นดูเราตัวละครที่ชอบ แถมภายในเกมก็ยังมีเสียงพากย์ของตัวละครแบบจัดเต็มในโหมดเนื้อเรื่อง ที่เหมือนเอาอนิเมะมาให้เราได้ดูกัน แล้วนอกจากตัวละครกับเสียงพากย์แล้ว ก็ยังมีฉาก cutscene ตัวละครตอนใช้ skill ที่มีความลื่นไหล แล้วก็เพลงประกอบที่เข้ากับเกมการแข่งขันทำให้เราได้เล่นอย่างเพลิดเพลินมากยิ่งขึ้น ใครชอบอนิเมะเรื่องนี้ดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะ
高い一つ一つ。それでいい。
ถ้าพูดถึงเกมแนวอนิเมะนะคะขาดแต่เกมนี้ไปไม่ได้เลยกับ Wuthering Waves จะเป็นเกมแนว Action เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ในสไตล์ Open World ที่มีกราฟิกสามมิติอนิเมะสไตล์นะคะ ที่บอกเลยว่าใครที่ยังไม่เคยลองเล่นถือว่าพลาดมากๆ ที่เป็นจุดเด่นเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวละครที่มีความงดงามหล่อเหลาแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในส่วนของการต่อสู้นะคะจะมาในสไตล์แอคชั่นแบบเต็มรูปแบบ ที่เราต้องเข้าโจมตีเราศัตรูไปพร้อมกับการหลบหลีกการโจมตีของพวกมัน การผจญภัยไปในโลกของเกมนี้นะคะ ต้องขอบอกเลยว่าสนุกและก็เพลินมากๆ เพราะแผนที่มีความกว้างใหญ่แบบขั้นสุด พร้อมด้วย quest แล้วก็กิจกรรมมากมายที่รอให้เราไปสัมผัสกันอยู่นะ ก็ใครที่สนใจต้องมีติดมือถือกันไว้ค่ะ อันดับเจ็ดกันแล้วนะคะกับเกมที่มีชื่อว่า My Hero Academia Ultra Impact ตัวเกมนี้นะคะจะดัดแปลงมาจากอนิเมะเรื่องดังอย่าง My Hero Academia ก็จะเล่าเรื่องราวในโลกที่มนุษย์มีพลังพิเศษ จนทำให้เหล่าวายร้ายและฮีโร่ออกมา อิซึคุ มิโดริยะ เด็กหนุ่มที่ไม่มีพลังพิเศษใฝ่ฝันอยากจะเป็นฮีโร่ ในวันหนึ่งเขาก็ได้รับโอกาสเป็นผู้สืบทอดพลังของฮีโร่อันดับหนึ่ง และเส้นทางสู่การเป็นฮีโร่อันยิ่งใหญ่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะคะ ระบบการเล่นของเกมนี้จะเป็นแนวกาชาสะสมตัวละคร ที่เป็นฝั่งฮีโร่แล้วก็ฝั่งวายร้ายมาให้เล่นสะสมกัน เราก็จะจัดทีมได้ สาม คนในการปะทะกับอีกฝ่ายแบบ สาม ต่อ สาม น้องๆพี่ๆคนไหนที่ชอบอนิเมะเรื่องนี้ต้องมีติดมือถือกันไว้ ดาวน์โหลดเล่นกันดูได้ค่ะ
任せて。今が勝つチャンスだ。
อันดับแปด Titan Strike ตัวเกมนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นเกมแนวแอคชั่น แล้วก็ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรให้เราได้ติดตามเหมือนในอนิเมะ Attack on Titan นะคะ แต่จะเป็นการให้เราได้ต่อสู้กับพวกไททันตัวใหญ่ เล่นตามด่านไปเรื่อยๆ และที่สำคัญตัวเกมนี้ก็เล่นได้ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ด้วยถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องอะไรจะไม่เกี่ยวกับอนิเมะนะคะ แต่บอกเลยว่ารูปแบบการเล่นสนุกมากๆ และก็เพลินมากๆนะ ให้เราได้เรียนรู้ทักษะในการฆ่าพวกไททัน แล้วก็ระบบการโจมตีของพวกมัน ก็คือจะเป็นการเก็บเหรียญไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ฆ่าไททันให้ครบตามที่เกมกำหนดให้ เงินที่เก็บมานั้นก็สามารถนำไปปลดล็อก skin นะคะ บอกเลยว่า skin แต่ละตัวละครน่าเล่นมากๆ แล้วก็น่าเก็บสะสมมากๆเลยนะ ใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ค่ะ อันดับที่ เก้า Tokyo Dark แอดมินไม่แน่ใจว่าตัวเกมนี้เคยเป็นอนิเมะไหมนะคะ แต่ในเกมนี้บอกเลยว่าเหมือนเราได้ดูอนิเมะจริงๆเลย ซึ่งในตัวเกมเราจะได้รับบทบาทเป็นอิโตะอายามิ นักสืบหญิงในโตเกียว คู่หูของเธอนะคะได้หายตัวไปอย่างกระทันหัน และเบาะแสก็เลือนราง ในเกมผจญภัยลึกลับแบบคลาสสิกญี่ปุ่นนะคะ อิโต้ก็ได้รับมอบหมายให้สำรวจเขตต่างๆของโตเกียว รวบรวมเบาะแส และก็ซักถามผู้ที่อยู่อาศัย เรื่องราวก็ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว เกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติ แล้วก็ยังมีความเชื่อมโยงกับหน้ากากต้องคำสาปนะคะ ที่ก็จะเชื่อมโยงกับนิทานพื้นบ้านโบราณ และก็อีกมากมาย ให้เราได้ติดตามแล้วก็ช่วยสืบกันด้วยนะ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ใครที่ชอบแนวนี้สไตล์นี้ต้องมีติดมือถือไว้ แล้วเราเล่นกันดูค่ะ
あれ、そうだっけ？
สำหรับตัวเกมที่ สิบ นะคะ ก็จะเป็นสไตล์เดียวกับเกมที่ เก้า นะ เพราะว่าเกมนี้จะเป็นเกมแนว Horror Adventure สุดคลาสสิกที่ก็ได้ผสมผสานเรื่องราวชวนสะพรึงขวัญ เข้ากับการตัดสินใจสุดระทึก เมื่อพิธีกรรมกระชับมิตรภาพที่ดูไร้พิษภัย กับการเป็นความผิดพลาดของนักเรียนกลุ่มหนึ่ง ที่ได้พบว่าตัวเองติดอยู่ในโรงเรียนอีกมิติหนึ่งนะคะ ที่ซึ่งต้องสาปถูกหลอกหลอนด้วยวิญญาณอาฆาต และก็เต็มไปด้วยความลับอันน่าสยดสยอง ออกสำรวจไปทางเดินอันมืดมิด ค้นพบประวัติอันน่าเศร้า และก็การตัดสินใจที่จะชี้ชะตาว่าใครจะรอด และใครที่จะพบจุดจบอันสยองขวัญ ต้องบอกเลยว่าเสียงภาพจัดเต็มอย่างแน่นอน และบอกเลยว่าบรรยากาศญี่ปุ่นนะคะน่าขนลุกมากๆ ถ้าสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปติดมือถือกันดูไว้ก็ได้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะก็จบกันไปแล้ว ใครที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่องไหนในวันนี้แอดมินก็เอามานำเสนอให้ถึง สิบ อันดับ ก็ลองไปเลือกเล่นกันดูได้นะคะ แล้วก็ต้องขออภัยในส่วนของเสียงแอดมินในวันนี้ด้วยนะคะ บอกเลยว่ายังไม่หายการเป็นหวัดนะ ถ้าอยากให้แอดมินหายไวๆนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับแอดมินกันด้วย ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ก็ในวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ